คือเมื่อคืนในช่วงกลางดึกเนี่ยนะครับก็
ค่ะ
เพจของ WPBSA หรือว่าสมาคม บิลเลียดและสนุกเกอร์อาชีพโลกก็ได้แถลงการออกมาเป็นข่าวที่ช็อกเหมือนกันนะครับเมื่อ
อืม อือฮึ
ทางสนุกเกอร์โลกเนี่ยถอดชื่อของแจ็คสระบุรีออกจากทัวร์อาชีพนะครับ
อืม อืม
สมาคมบิลเลียดและสนุกเกอร์อาชีพโลกหรือว่า WPBSA เนี่ยนะครับได้ถอดชื่อของแจ็คสระบุรีเดชาวัต พุ่มแจ้งออกจากทัวร์อาชีพโลกของเวิลด์สนุกเกอร์ทัวร์อย่างเป็นทางการ หลังจากก่อนหน้านี้เจ้าตัวแสดงเจตจำนงอย่างชัดเจนว่าไม่ต้องการไปเล่นอาชีพโลกที่อังกฤษ โดยต้องการเล่นอาชีพในประเทศไทยมากกว่านะครับ
อืม อืม
เดชาวัฒน์ที่ประสบความสำเร็จในรายการ Q School 2022 โซนเอเชียโอเชียเนียอีเวนท์ที่ 2 ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพเมื่อปีที่แล้ว จนได้สิทธิ์กลับไปเล่นอาชีพโลกอีกครั้งที่อังกฤษนะครับ โดยได้สิทธิ์ลงเล่น 2 ฤดูกาลเป็นอย่างน้อย คือฤดูกาล 2022 ถึง 2023 และ
อืม
2023 ถึง 2024 นะครับ ก็ต้องเผชิญกับภาวะหาผู้สนับสนุนไม่ได้ จนขาดแคลนงบประมาณในการเดินทางไปแข่งขันสนุกเกอร์อาชีพโลกที่อังกฤษ
ค่ะ
จึงตัดสินใจแข่งขันแค่บางรายการเท่านั้นนะครับ
อืม
ในฤดูกาลที่แล้วเนี่ยนะฮะ อดีตแชมป์สมัครเล่นโลกเมื่อปี 2010 แต่ลงแข่งขันเพียง 8 รายการเท่านั้นนะครับ ก็คือ English Open UK Championship เยอรมัน
อืม
Master Welsh Open WST Classic นะครับ แล้วก็หงแดงชิงแชมป์โลกที่บ้านเราเป็นเจ้าภาพ แล้วก็ชิงแชมป์โลก 2023 ส่วนฤดูกาลปัจจุบันเนี่ยไม่ได้ลงแข่งขันแม้แต่ทัวร์นาเมนต์เดียวนะครับ นักสอยคิววัย 45 ปีที่เคยเทิร์นโปรเล่นอาชีพครั้งแรกในระหว่างปี 2011 ถึง 2017 เนี่ยนะครับ ได้กล่าวไว้เมื่อปีที่แล้วนะครับว่าการไปเล่นอาชีพที่อังกฤษต้องใช้ต้นทุนสูง เพราะต้องเสียทั้งค่าเช่าบ้าน ค่าชั่วโมงซ้อมตามสนุกเกอร์คลับต่างๆ ค่าเดินทางไปแข่งขันและอื่นๆอีกมากมาย
อืม
แต่ไม่สามารถหาผู้สนับสนุนได้ จนถึงขั้นเคยคิดไปอาศัยอยู่ในวัดไทยในอังกฤษมาแล้วนะครับแต่จนแล้วจนรอดเนี่ยนะครับ
อืม
เจ้าตัวก็ตัดสินใจนะครับว่าจะไปแข่งขันแค่บางรายการเท่านั้น แล้วเน้นแข่งขันสนุกเกอร์อาชีพในเมืองไทยเป็นหลัก และจากการไม่ได้เดินทางไปแข่งขันเลย ตั้งแต่ตกรอบคัดเลือกรอบที่ 2 ในศึกชิงแชมป์โลก 2023 เมื่อ 6 เดือนที่แล้วนะครับจึงทำให้สมาคมบิลเลียดและสนุกเกอร์อาชีพโลกได้ถอดชื่อของเดชาวัฒน์ออกจากทัวร์อาชีพเป็นที่แน่นอนแล้วนะครับ
อืม
พร้อมกับอวยพรให้เจ้าตัวนั้นโชคดีนะครับทั้งนี้นะครับแจ็คสระบุรีเนี่ยเคยสร้างความฮือฮาในเวทีสนุกเกอร์โลกมาแล้วนะครับในการแข่งขันสนุกเกอร์ชิงแชมป์โลก
อืม
2013 เมื่อ 10 ปีก่อน จากการผ่านรอบคัดเลือกเข้าสู่รอบ main draw ได้สำเร็จพร้อมกับเป็นคนไทยคนที่ 3 นะครับต่อจากต๋องสิทธิ์ฉ่อย วัฒนาผู้อบอ้อม กับต่ายพิจิตรชูชาติไตรรัตนประดิษฐ์ที่ผ่านเข้าไปแข่งขันในรอบ main draw ในศึกชิงแชมป์โลกที่ครูซิเบิลเธียเตอร์นะครับแถมในรอบ 32 คนเนี่ยนะครับยังช็อกโลกด้วยการโค่นสตีเฟนแม็กควาย
อืม
นักสอยคิวจากสกอตแลนด์ที่ในเวลานั้นรั้งอันดับ 6 ของโลกได้อย่างเหลือเชื่อนะ จริงๆเขาก็เป็นคนที่สร้างสีสันให้กับวงการคิวโลกนะเพราะว่า
อืม
เขาเป็นคนที่สร้างบรรยากาศให้มีเสียงหัวเราะในการแข่งขันโดยตลอด
อืม
อืม
นะฮะแต่
อืม
ด้วยเหตุผลเรื่องงบประมาณนะครับ
ใช่
พอไปแข่งขันเนี่ยมันไม่มีทุนไงพี่กุยไปอยู่อังกฤษเนี่ยคือมันต้องมีค่าเช่าบ้าน
ใช่ ทุกอย่างคือค่าใช้จ่ายทั้งนั้นน่ะ
ใช่นะครับค่าซ้อมคุณก็ต้องมีค่าชั่วโมงซ้อมนะครับแล้วก็ค่าเดินทางไปแข่งขันอีกและถ้าหากก็ไปแข่งขันมาเนี่ยตกรอบ
อืม
คัดเลือกเนี่ยนะครับคุณไม่ได้เงินรางวัลเลย
อืม
ใช่เข้าเนื้อหมด
นะ
แล้วทุก
ใช่
ทุกอย่าง
ครั้งของการเดินทางไปอังกฤษอะว่าง่ายๆอย่างน้อย100,000ต้องมี
ใช่นะครับด้วยเหตุนี้นะฮะเขาจึง
ต้อง
ตัดสินใจลงเล่นในเมืองไทยเป็นหลักนะฮะไปแข่งขันแค่บางรายการก็คือจะไปแข่งขันในช่วงที่มีรายการใหญ่อย่าง
ค่ะ
อ่าก็ เนี่ย
UK Championship แล้วก็ชิงแชมป์โลกเป็นหลัก
อืม
แต่พอเวิลด์สนุกเกอร์เห็นว่าเขาไม่ได้ไปแข่งขันนานๆเนี่ยก็คือถอดชื่อไปเลย
6 เดือน ก็คือแข่งครั้งล่าสุดของรายการของสถาบันเนี่ยที่เขาดูแลเนี่ย6
อืม
เดือนแล้วอะที่ไม่ไป
อืม
ค่ะ
แข่งอะ ในแง่ขององค์กรที่ดูแลเขาก็อาจจะมองว่า
ใช่
อืมแล้วอย่างนี้คุณ <laughs> เราต้องรอว่าคุณจะมาแข่งเมื่อไหร่อะไรอย่างนี้เหรอ
เอาสิทธิ์ให้คนอื่นดีกว่าไหมอะไรอย่างนี้
หรืออะไรประมาณนี้ก็เข้าใจทั้งสองฝ่ายเลยนะแต่ว่า
ครับ
มันก็ฟังแล้วก็เป็นเรื่องน่าเศร้านะใช่ไหม
เป็นเรื่องน่าเศร้านะครับครั้งหนึ่งรอนนี่โอซิลิแวนนะครับเคยออกมาพูดถึงปัญหานี้นะครับว่าถ้าหากว่าสนุกเกอร์เนี่ย
หา อ่า อ่า อืม
เงินรางวัลยังแค่นี้นะครับมันก็จะมีเพียงแค่พวกหัวกะทิเท่านั้นแหละที่ร่ำรวยจากการเล่นกีฬาชนิดนี้
อืม ใช่
อืม
นะฮะส่วนคนที่อยู่อันดับท้ายๆเนี่ยนะครับเขาก็ จะไปไม่รอดอะพูดง่ายๆพอไปไม่รอดเขาก็คงจะต้องหาอาชีพอื่นทำ
ใช่ใช่
อ่ะมันไม่เหมือนกอล์ฟที่เราเคยคุยกันว่า
อืม
ใช่
แค่อ่ะอยู่ไปได้เรื่อยๆรักษามาตรฐานอาจจะไม่ต้องถึงขั้นคว้าแชมป์ก็ได้แต่
เงินรางวัลเออ
ทุกๆก็มันก็ได้เงินรางวัล
ใช่ใช่
อย่างกอล์ฟกับเทนนิสเนี่ยนะครับมืออันดับ อันดับแย่ๆเนี่ยนะพูดตรงๆมืออันดับแย่ๆเนี่ยเขาก็ยังอยู่ได้เพราะเงินรางวัลในที่ตกรอบแรกๆมันก็
อืม
ยังมากพอ
มันยังคุ้มค่าพอมันยังหล่อเลี้ยงเขาได้
ใช่นะแต่กับสนุกเกอร์เนี่ยนะฮะ
โอ้โหไม่ได้ไม่ไหวนะใช่
อันดับท้ายๆเนี่ยมันโอ้โหมันเงินรางวัลไม่เพียงพอ
ใช่ใช่
พอมันไม่เพียงพอปุ๊บเนี่ยนะฮะมันก็อาจจะเกิดกรณีเหมือนกับนักสนุกเกอร์จีนก็คือว่าหา
อืม อ่า
ทางร่ำรวยด้วยวิธีการล็อกผลการแข่งขันซึ่งนักสนุกเกอร์จีนเนี่ยนะฮะโดน
<laughs> อ่าอ่า
ลงโทษถึง10 คนเลยทีเดียว
ก็ใช่
ก่อนหน้านี้นะฮะ
คือตลอดชีวิตอะไรก็มีใช่ไหม
คือรอนนี่โอซัลลิแวนเขาพยายามชี้ให้เห็นปัญหานะครับว่าปัญหา จุดเริ่มต้นของปัญหาทั้งหมดทั้งมวลเหล่านี้เนี่ยมันมาจากเงินรางวัลของสนุกเกอร์เนี่ยแหละที่มันไม่มากพอเอง
อืม ก็จริงๆสนุกเกอร์ถ้าเป็นแต่ก่อนก็ยังพอเข้าใจได้ว่ามันอาจจะรายการมันหรือว่าความนิยมมันก็อาจจะเฉพาะกลุ่ม
ค่ะ
แต่เดี๋ยวนี้มันไม่ใช่แล้วนะเดี๋ยวนี้มันเป็นระดับโดยเฉพาะการที่จีนเข้ามาเนี่ย
ใช่
เม็ดเงินมันก็ไม่น้อยนะแล้วการแข่งขันมันก็มีเยอะขึ้นอะไรเงี้ย
อืม
ก็นั่นแหละก็แหมเป็นเรื่องที่ ฟังแล้วก็เราก็รู้สึกเสียใจตาม
อืม
ใช่
ไปด้วยนั่นด้วยก็ด้วยเหตุผลเนี่ยหาผู้สนับสนุนไม่ได้อะแล้ว
เอ๊ะ อันนี้แอบคิดต่อในอนาคตถ้าสมมติว่าเกิดมีผู้สนับสนุนเข้ามามีสิทธิ์ที่จะได้
อืม
เขา
กลับเข้าไปแข่งขันอีกไหมคะ
โอ้โหนี่น่าจะต้อง
เขาก็ต้องคัด Q School ใหม่
ใช่
อืมอืม
นะฮะคือการคว้าสิทธิ์ไปมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะต้องคัด
ก็คือต้อง
Q School ให้ผ่านด้วยถึงจะได้สิทธิ์ไป
อืม ต่อบอกว่าสิทธิ์ที่เขาได้เนี่ยมันเผอิญจะเป็นจังหวะที่โชคร้ายด้วยใช่ไหมเรื่อง
คือช่วงที่เขาได้สิทธิ์มันเกิดขึ้นในปี 2022 และในช่วงนั้นเนี่ยหลายๆธุรกิจเนี่ยนะฮะเขาเพิ่งฟื้นตัวจากโควิด -19 มันจึงไม่มีใครอยากจะให้เม็ดเงินสนับสนุนกับนักกีฬาหรอกอันนี้ก็พูดกันตรงๆเพราะเขาก็เพิ่งเจ็บตัวมาจากโควิด
อืม เขากำลังบักโกรกอยู่เรื่องแบบ อืม อืมอืมอืม
-19 ไง
ใช่ใช่นะ
อืม
ก็จังหวะก็ไม่ค่อยดีแต่ว่าก็เป็นกำลังใจให้แจ็คตอนนี้45นะ
ครับ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวถ้าแจ็คสระบุรีนะตอนนี้ไม่ได้เดินทางไปแข่งขันแล้วแต่ว่ายังแข่งขันรายการในไทยก็เดี๋ยวรอชมรอเชียร์ขอให้ผลงานดีต่อเนื่องแล้วกัน
45 นี่ ในประเทศไทยใช่ อืมอืม
อืมครับ
แล้วถ้าเกิดว่าผลงานดีต่อเนื่องจริงๆก็หวังว่าโอกาสในอนาคตมันก็ยังมี
อืม โอ้ลอนนี่เขา 48เขายังเล่นเด็กแก๊งเนี่ยลอนนี่
อืม
จอห์นฮิกกินพวก
แล้วก็มาร์คเจวิลเลียม
แม็ก ไอมาร์คเจวิลเลียมเนี่ยเขาขึ้นมาพร้อมกัน
ครับ ครับ
เนี่ยเขาเนี่ย48 49แถวๆเนี้ยนะยังเล่นได้ดีอยู่
อืม
ส่วนหมูปากน้ำอีกคนหนึ่งนะครับนพพลแสงคำนะยืโอ้หมูนี่มือ22ของโลกเหรอโอ
ใช่ตอนนี้ผลงานดีมากนะคือถ้าหากว่าใครก็แล้วแต่ไม่ได้อยู่ในกลุ่ม
้ โอ้
top 16 ของโลกนะหมูล้มได้ทุกคนนะตอนนี้เนี่ย
อืมอืม
ผลงานกำลังดีวันดีคืนนะครับ
ล่าสุดก็คือ
เออ
ในรอบคัดเลือกรายการ Scottish Open นะครับก็ถือว่าเป็นรายการสำคัญอีกรายการหนึ่ง
ครับ
ก็ชนะคู่ต่อสู้ 4-0 เฟรมในที่คู่ต่อสู้เป็นสุภาพสตรีด้วยนะ
ใช่
ค่ะ
รีเบคก้าเคนนานะครับมือ 123 ของโลก ก็ชนะ มีทำ เฟรมที่2เนี่ยทำ century break 113 แต้มนะครับแต่พูดถึง century break 113 แต้มก็ไม่ถือกับว่าเป็นเรื่องที่หวือหวาฮือฮาใช่ไหมนักสนุกเกอร์กับ
ครับ
century break ถ้าเป็น maximum เนี่ย
อืม
แต่หมูก็เก็บสบายๆเลย 87-5 120-8 75-7 88-13 ก็เข้ารอบสบายๆรอบ main draw ของสนุกเกอร์รายการนี้นะครับ Scottish Open เนี่ยแข่งเดือนธันวาคม 11-17 นะครับแข่งกันที่เมืองเอดินบะระนะครับเมืองหลวงของสกอตแลนด์เขา Meadowbank Sports Center ใครที่ไปเอดินบะระหรือว่าเอดินเบิร์กแถวๆช่วงเวลานั้นก็แล้วชอบสนุกเกอร์ก็ซื้อตั๋วเข้าไปดูได้
อืม อืม
นะรอบ 64 คนจะรอเจอกับผู้ชนะระหว่างสจวตแคริงตันมือ 104 ของโลกจากอังกฤษกับลูคัสเคลเกอร์สนะครับมือ 79 ของโลกจากเยอรมนี
ค่ะ
นะฮะ แล้วก็ทัวร์นาเมนต์ต่อไปหลังจากรายการนี้ก็จะเป็น International Champion ไม่ใช่หลังจากรายการสกอตติชที่เขาผ่านรอบคัดเลือก
อืม
ไปรอแข่งรอบสุดท้ายธันวาคมแต่รายการต่อไปที่จะแข่งเนี่ยที่จีน
อ่า
ค่ะ
ครับ
ที่เมืองเทียนจินนะครับ International Championship 5-12 พฤศจิกายนนี้
ค่ะ
ใช่
นะครับรอบ 64 คนจะพบกับเลียมพูเลนเจ้าหนูวัย
อืม
18 ชาวอังกฤษนะ
ครับ
มือ 117 ของโลกวันที่ 6
ก็เป็นอีกคนที่น่าจับตามองสำหรับเลียมพูเลนนะแต่ว่าหมูตอนนี้ผลงานกำลังดีวันดีคืนนะฮะ
โอ้
อืม
หลังจากเสร็จ
โห
ภารกิจสกอตติชรอบคัดเลือกเนี่ยเจ้าตัวก็จะบินมาจีนนะครับก็ให้กำลังใจกันต่อได้นะครับ
อืม อืม แล้วมีโอกาสที่จะแบบไปถึงมือถ้ามือ 16 คือจะได้เป็นมือวางในครูซิเบิลถูกไหม
ใช่นะครับ
ถ้า 22 ยังต้องแข่งรอบคัดเลือก
อืม
แต่ว่าปีนขึ้นไป 6 อันดับไม่รู้ไม่ทันไม่น่าทันไม่แน่ใจว่าทันไหมนะ
ก็ ยังพอไหวอยู่แต่ต้องได้แชมป์อ่ะ
เหรอ ต้องแบบแชมป์แชมป์แชมป์อย่างนี้เลย
ต้องได้แชมป์ตอนนี้หมูเนี่ยผลงานดีอย่างที่ผมได้เรียนไปนะครับว่าถ้าไม่ใช่มือ top 16 เขาล้มได้ทุกคน
อืมอืม
ค่ะ
แต่พอไปเจอกับมือที่อยู่ใน top 16เนี่ยก็ชนะยากนิดนึง
อืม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 
อืม
นะครับก็เป็นสิ่งเป็นกำแพงที่หมูต้องก้าวผ่านให้ได้
อ่า
สำหรับในสนุกเกอร์ สกอตติชโอเพ่นรอบคัดเลือกในวันนี้ยังมีอีก 3 นักสอยคิวไทยลงแข่งขันก็เชียร์กันได้นะ แข่งขันในเวลาเดียวกันเลยก็คือ 17 นาฬิกานะครับ เทพชายาอุ่นหนูเจอกับมาไฮหลงนะครับมนัสวินเพชรมาลัยกุลหรือว่าคิดควิดคิวเฮาส์เนี่ยเจอกับเบนวูลัสตัน แล้วก็มิงสระบุรีนัชรัตน์บุงหฤทัยเจอกับสูซื่อจากจีนนะฮะเชียร์กันได้วันนี้5 โมงเย็น
ก็ การได้แชมป์โลกของลูก้าบีเซลอ่ะก็น่าจะเป็น อะไรที่บ่งบอกเหมือนกันเป็นสัญญาณบอกว่าเฮ้ยสนุกเกอร์ตอนนี้มันอาจจะ
เปลี่ยน generation
มันอาจจะแบบพวกที่แบบเหมือนจะขึ้นมาเหมือนจะขึ้นมาแล้วขึ้นมาไม่ได้สักทีติดกำแพงอยู่เนี่ยมันเริ่มปีนข้ามมาได้แล้วนะ
ค่ะ อืมอืม
นะครับก็
ส่งกำลังใจให้นักสอยคิวไทย
เชียร์กัน
พร้อมเสิร์ฟถึงหน้าจอทุกวันกับรายการสยามกีฬา Daily พบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 12 นาฬิกาเป็นต้นไป ติดตามได้ทาง YouTube Facebook Siamsport และ YouTube สยามกีฬา